ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเลขธูปรัฐบาลไทยของเจ๊ฟองเบียร์ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด แนวทางเลขธูปรัฐบาลไทยงวดนี้ เจ็ด หนึ่ง สอง ถ้าชอบอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ